สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บักกัน Channel ใน YouTube Live นะครับ by Gunnerism นะจ๊ะ ตอนนี้เรา 50,000 sub ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า โอ้โห แอบไปซุ่มมานะครับ หลังจากครั้งที่แล้วที่แบบหัวร้อน gaming มากนะครับเรานี่ทำอะไรดวงก็ไม่ขึ้นนะ แต่ตอนนี้ 50,000 Subscribe ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นนะฮะเราสามารถที่จะจอยไอ้นี่ได้หรือยังเอ่ยไหนขอเข้าไปดูหน่อยซิว่าเราสามารถจะอยู่กับ partner อันไหนได้บ้าง เราจะต้องไปอยู่อพาร์ตเมนต์ก่อนนะครับ ถึงจะอยู่ partner ได้นะฮะ Request from friend อีกแล้ว โอ้โห ชอบจังเลย Request มาเลยครับ ผมชอบครับผม ต้องการให้ผมทำอะไรบอกได้เลยครับผม โอเค ผมโปรโมททุกอย่างนะตอนนี้ครับนะเพราะว่าถ้าอันไหนมันไม่ติดลบครับผมโปรโมททุกอย่างครับผม เพราะตอนนี้ Subscribe เราจะต้องถึงแสนให้ได้ครับผม ยังไงต้องถึงแสนให้ได้ใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายบ้านกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอเก็บตังค์สักครู่หนึ่งก่อนนะครับ กินของฟรีไปก่อนนะช่วงนี้ครับ ของถูกๆของฟรีๆกินเข้าไปครับผม กินเข้าไปครับ กินเข้าไปเยอะๆเลยครับผม นอนครับผม แล้วก็ไป cast เกมครับ ช่วงนี้นี่แทบไม่ต้องทำงานแล้ว cast เกมก็รวยแล้วครับ นี่โอ้โหนี่เกมอะไรเนี่ย ความสนใจ 100% กันเลยทีเดียวนะฮะเรตติ้งกำลัง 100% นะทำ gameplay ไปเลยครับผมอ๋อต้อง buy console นี่หว่าโอ้โหต้องเล่นเครื่อง Xbox นะครับผมนะ Z-Box <laughs> นะครับแหมเลียนแบบกันนะครับนะเราจะต้องไปซื้อเครื่องก่อนตอนนี้ยังไม่มีเครื่องฮะข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำเกมนี้ต่อก่อนนะครับแหมกำลังแบบว่าดีเลยเกมนี้นะครับ ไม่ว่าจะดาวหรือเรตติ้งนี่ 100% กันเลยทีเดียวครับผม เราต้องรีบทำแล้วตอนนี้กอบโกยฮะเดี๋ยวช่วงกอบโกยฮะตอนนี้ขาขึ้นแล้วครับผมล้านวิวไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เยี่ยมทำการ cast ไปเลยครับผม ตอนนี้เราเริ่มจับทางได้แล้วนะครับ ทักษะการเรียนของเราก็มากขึ้นนะครับนะ Subscribe เราก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเอ้ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ที่จะเพิ่ม Subscribe นะครับ มาเลยมาเลยโอ้ยเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ได้ตรงล็อกมากเลยนะครับผม Epic Game Time before starting game นะครับ นี่ไง ใส่เข้าไปครับผม เอาแค่สัญลักษณ์เหมือนก็พอแล้วนะครับผมจะได้ไม่ต้องอ่านเยอะนะครับนะ เดี๋ยวอ่านผิดครับผมอายชาวบ้านเขาครับ จัดไปฮะ จัดไปฮะป้าบเข้าไปครับโหอันนี้ใช้เยอะมากฮะ โอเค end credit แล้ว เรียบร้อยฮะ เว็บ goodbye ครับผม cast เรียบร้อย ไปเลยครับผม มีอีเวนต์อีกแล้วนะครับ โอเค เราจะไปอีเวนต์อีกนะครับ เพื่อรับ EXP นะครับ ตอนนี้เรา cast เกมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับปั๊บปั๊บปั๊บวางไปเลยครับผม วางไปโลดครับ วางไปโลดครับผม วางไปครับผม วางไปครับ ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยฮะ rendering point นะฮะ เรา 3 เองนะครับ เราต้องอัปเกรดคอมมั้งเนี่ย ถึงเราจะใช้พวกเอฟเฟกต์พวกนี้ได้นะ อุตส่าห์ซื้อโปรแกรมที่มีเอฟเฟกต์มากมายนะครับ แต่ยังใช้ไม่ได้ครับ process ไปเลยครับผม อุ้ยความน่าสนใจ 64%ครับผม จัดไปฮะ โอ้โห โอเคโอเคอยากจะ talk กับเราแต่เรา talk ไม่ได้ครับตอนนี้โอเคเดี๋ยววันที่22เราต้องไปงานนะครับตอนนี้ก็รออัปโหลดนะฮะเดี๋ยวเราจะย้ายอพาร์ตเมนต์กันแล้วนะครับตอนนี้เรามีอยู่400ดอลครับผม โอ้ชิวๆครับ ตังค์เยอะแล้วครับผม นอนฮะตอนนี้เก็บทรัพยากรให้แบบว่าเต็มที่นะครับเพื่อทำการ cast เกมต่อไปครับผม นะถ้ามีเสียงก๊อกแก๊กก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับหมอนข้างมันเล่นครับผมผมก็ไม่อยากจะห้ามมันนะแต่มันก็เล่นเสียงดังพอสมควรนะเดี๋ยวมาแป๊บถึงเวลาที่เราจะต้องไปอีเวนต์แล้วนะครับผมไปชุดนี้แหละครับนะไม่ต้องจะแต่งตัวอะไรให้มันดูดีมากมายหรอกครับนะ เราแบบเป็นคนกันเองไง แบบชีวิตง่ายๆครับผมติดดินครับผมถึงจะมีเริ่มมีชื่อเสียงแล้วแต่ก็ติดดินไงครับ เป็นเกม middle อะไรสักอย่างเอ้าทำไมอยู่ดีเราทั้งหิวทั้งง่วงเลยล่ะ เมื่อกี้ยังเต็มอยู่เลย โอเคฟังเขาพูดไปครับ นะกูรู้เรื่องมากเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับจบแล้วครับผมดีมากครับผมจะได้กลับสักทีครับผมอะไรก็ไม่รู้ครับฟังก็ไม่ออกครับหึ่มฮ่าหึ่มอยู่นั่นนะครับ นะเขาก็บอกว่าเกมมันจะออกวันไหนนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นแต่ทำไมเราถึงทั้งง่วงทั้งหิวอย่างเงี้ยแหละครับ มันแปลกมากครับวันนี้เราคงคุยกับใครไม่ได้ครับเนี่ย โพสถ่ายรูปไปครับ แน่นอนนะเราต้องโพสครับผม เพื่อเก็บ EXP ฟรีๆครับผม ตอนนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนแล้วไม่ไหวแล้วฮะง่วงมากเลยครับผม อ้าวแล้วทำไมอยู่ดีเต็ม What the fuck is bug มันคงเป็นบั๊กอะครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราขอคุยกับเพื่อนๆบ้างอะไรบ้างดีกว่าครับตอนนี้แทบไม่ได้คุยกับใครเลยครับผมโอเคเดี๋ยวทำการคุยกับแฟนเราดีกว่านะครับเหงาแล้วฮะ คุยกับแฟนสักหน่อยนะครับโปรโมทไปเลยฮะตังเยอะครับชิวๆครับผม โปรโมทโลดครับ โอ้โหดูคลิปหนึ่งก็ได้เป็น100 ดอลแล้วฮะตอนนี้ มันรู้สึกว่าอิสระฮึมนะครับมันถึงการเติบโตของเราแล้วตอนนี้นะครับโอ้โหยอดนี่บวกเอาบวกเอานะครับผม คอมพังอีกแล้วครับผม นะเดี๋ยวคุยกับแฟนเสร็จเดี๋ยวย้ายบ้านดีกว่าครับผมไปทำงานก่อนนะฮะไปทำงาน สักอย่างหนึ่งก่อนนะครับแล้วเราค่อยย้ายบ้านกันดีกว่าครับผมอ่ะเอามาฟรีๆ40 ดอลนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อบ้านอยู่กันดีกว่าไม่รู้บ้านแพงหรือเปล่าเนี่ยขอดูหน่อยดิโอเคน่าจะพอได้อยู่นะครับนะ แต่ว่า320เลยฮะต่อเดือนนะครับ ไม่รู้กำลังจะไหวหรือเปล่าแต่ก็พอได้นะถ้าเรา cast เกมเราได้เป็น100 ดอลขนาดนี้นะครับน่าจะพอไหวฮะเราน่าจะย้ายได้แล้วนะครับผมโอเคตอนนี้เราไปทำงานกันดีกว่าครับไปทำงาน แล้วเดี๋ยวย้ายบ้านแม่งเลยครับชิวๆครับผมนะโอ้ยถ้ายอดได้ขนาดนี้นะชิลมากครับย้ายบ้านแม่งครับนี่เราชอบแบบยากๆอ่ะย้ายบ้านแม่งเลยครับโอเค ล่ำลา ลาก่อยนะครับย้ายบ้านแล้ว <laughs> ไม่ต้องมีคนมาแย่งเล่นคอมแล้วเราย้ายบ้านก่อนนะครับ มาแล้วครับผมย้ายบ้านมาแล้ว เย็ดโอ้โห ย้ายมาอพาร์ตเมนต์โอ้โหยิ่งใหญ่ตระการตา มันแหลม มันแหลมโอ้โหบ้านเราใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้ นะครับมีอยู่600 ดอลนะครับอันนี้คือใครวะ เราสามารถเอาคนมาร่วมอยู่ได้เหรอ เฮ้ยมันก็เยี่ยมไปเลยสิครับ ตอนนี้เราคนจะต้องซ่อมคอมใช่ไหมอัปเกรดดีกว่ามั้งขอดูหน่อยฮะมีอะไรให้อัปเกรดบ้างครับเนี่ย เราควรจะอัปเกรดอะไรที่มันแรงขึ้นได้หรอมั้ง เนี่ยพวกเนี้ยครับที่มี ความแรงในการ render เนี่ยเราควรจะซื้อมันได้แล้วนะครับซึ่งแม่งโคตรแพงเลยครับแต่ละอันแพงชิบหายครับ เอาสัก16ก่อนเนาะ500เหรียญแล้วกันครับอ่ะซื้อแม่งเลยครับบ้างเข้าไปครับโอ้โหตังค์หมดครับจังหวะนี้ มาแล้วครับผม เปิดมาคอมใหม่ครับวางทับไปเลยดิครับก็ยังพังอยู่ฮะเราต้องซ่อมใช่ไหม โอเคครับผมแล้วก็กินข้าวครับกินข้าวเราต้อง cast เกมต่อครับผมไม่งั้นไม่มีตังค์ใช้แน่นอนฮะนะค่าหอเรานี่แบบ อพาร์ตเมนต์น่ะ300กว่าดอลฮะเราต้อง cast เกมเยอะๆครับผม ไม่รู้ต้องจ่ายหรือยังครับเนี่ยน่าจะใกล้ต้องจ่ายแล้วเนี่ยวันที่26แล้วเดี๋ยวตังค์ติดลบอีกเร็วๆ ต้อง cast เกมแล้วจังหวะนี้กินเข้าไปฮะกินเข้าไปฮะไหนว่าตู้เกมอยู่ไหนหมดแล้วเนี่ยชูดเกมครับผม หาเกมที่มีเรตติ้งโด่งดัง เรตติ้งโด่งดัง หุยเกมนี้ก็เริ่มลดอีกแล้วครับ เราทำเหมือนเดิมอีกครับผมทำไปดิครับ นะยังพอขายได้อยู่อะเกมนี้ เอาเลยครับผมทำการ cast ให้เป็นที่เรียบร้อย ฟ้าบ ไปครับผม loading เกมแล้วก็ getting ไปครับผม เบอร์ลุกนะครับนะเอาให้สัญลักษณ์เหมือนพอแล้วฮะไม่ต้องอ่านอะไรมากมายครับผม โอเคก่อน starting นี่เลยนะครับทักทายกันแบบ serious comment กันเลยทีเดียว นะครับผม เอาเลยฮะสัญลักษณ์เหมือนเราก็คลิกไปเลยครับ นะเราไม่อยากจะใช้ไอ้ที่มันใช้ไอเดียเยอะนะครับไม่งั้น มันจะหมดก่อนนะฮะไม่จบแล้วหมดก่อนนี่แย่เลยนะครับ โอเคนั่นไงไม่ตรงอีกแล้วท่านผู้ชมเอ๋ย นะครับ level up เราต้องแบบ funny แล้วกันนะครับ <laughs> โคตรแถครับมันไม่ตรงนะฮะโอเคเรียบร้อย แล้วเราก็ทำการ ไปตัดต่อกันเลยทีเดียวใครมาเนี่ย ใครมาหาเราวะ มันเป็นใครครับออนไลน์ โอเคทำการตัดต่อไปที่เรียบร้อย ต้องตัดออกอันนึงเหรอทำไมมันไม่พอครับมันไม่พอครับทำไงครับ อาจจะต้องตัดออกไปสักตอนนึงครับเอาอะไรออกไปดีเอานี้ออกไปแล้วกันครับ โอเคเอาตามนี้แล้วกันมั่วๆครับ เอฟเฟกต์ใส่ได้แล้วนะครับเนื่องจากเราเปลี่ยนคอมแล้วนะครับ เราสามารถจะใส่ได้เยอะแยะมากมายนะฮะเอฟเฟกต์ โอเคเรียบร้อย 53% ครับผม public ไปเลยครับผม อะไรครับใครมา request อะไรครับผมต้องใช้เครื่องอะไรเนี่ย อุ้ยเครื่องนี้เราได้ซื้อยังวะเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ซื้อนะเนี่ยจะหาตังค์ทันปะวะ ไม่น่าทันแน่เลยอะไม่รู้อะรับมาก่อนแล้ว <laughs> ชอบรับฮะเอาอีกแล้วอ่ะเขาให้จะชวนเราไปไหนก็ไม่รู้ ก็อยากไปอะแต่ว่า ตอนนี้เรารับงานมาครับ นะโอเคไปก่อนแล้วกันนะครับไปแป๊บนึงแล้วเราค่อยกลับแล้วกัน ไม่ get date อะ เฮ้ยไม่ไปดีกว่าวะเปลี่ยนใจครับ ไหนไปดูดิที่ตู้เกม เป็นยังไงบ้างครับ ขอดูหน่อยว่าเกมที่เขาให้มามันคือ เกมที่ใช้เล่นกับอะไรครับอู้เราน่าจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย ไหนขอดูหน่อยสิออกก่อนออกก่อน นะครับเป็นเกมโอ้เรามีเครื่องแล้วนะครับโอ้โหแหลมเลยอย่างงี้แหลมเลยครับเดี๋ยวทำการ กินข้าวครับ โอเคตอนนี้เรารู้สึกจะอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับก็มี dislike นิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมมันขาขึ้นจริงๆนะตอนนี้มันขาขึ้นมากครับผม โอ้ยดีมากเลยฮะ ชิลมาก กำลังรู้สึกดีมากฮะอยู่ในช่วงขาขึ้นนะฮะตอนนี้ 70,000 Subscribe ขึ้นเข้าไปแล้วนะครับกับยอดวิว 1,300,000 วิวนะครับ ไปเลยทำการ cast ครับ walkthrough คนนี้คือใครเราต้องชวนเขามาอยู่อพาร์ตเมนต์เราได้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยชวนแล้วกันนะครับโอเค Music Intro จัดไปฮะ walkthrough โอเค unlock achievement นะครับ unlock แล้วนะฮะ happy ไปเลยฮะโอ้โหจังหวะนี้ unlock achievement นะฮะ you found hidden item นะครับ ลงไปเลยฮะด้วย celebratory นะครับ นะเฉลิมฉลองกันไปเลยทีเดียวนะครับ time before start game นะครับผม unfunny comment นะครับ เฮ้ยรอนานจังเลยอ่ะ ครับโอเคตอนนี้เราแก้ puzzle ได้แล้วนะครับโอ้โห happy ไปเลยครับผมแก้ puzzle ได้ จากนั้นนะครับ You overcome easy challenge นะครับ โอ้โห แค่ easy easy ครับ easy มากนะครับผม กดไปเลยฮะ โอ้โห ใช้อย่างเยอะฮะ แล้วก็ Model Look นะครับ Level up และปิดท้ายด้วย Kiss Goodbye ครับผม เรียบร้อยฮะ สวยงามครับผม ตัดต่อครับ เอ้า โอ้โห เสียตังค์ติดลบอีก <laughs> ตังค์ติดลบเยอะชิบเป่งฮะ ตอนนี้เราต้องจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์แล้วนะครับ โอ้โห ไอเราก็ย้ายมาตอนท้ายเดือนนะครับ งานเงิบเลยฮะ แทนที่จะย้ายตอนที่แบบว่า ไม่ใช่ ตอนปลายเดือนนะครับ โอ้โห เงิบมากนะฮะ ตอนนี้เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้อันไหนได้หรือไม่ใช้อันไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรา เกินแล้วนะฮะ <laughs> cast ยาวเกินการตัดต่อไปแล้วนะครับ โอเค เราจะใช้อะไรดี นี่เลย 10 ไปเลยดีกว่าครับผม แล้วก็ soft focus ไปครับผม โอเค ทำการ process ไปครับ 16% นะครับ ที่จริงไม่ควรจะปล่อยแต่เราจำเป็นต้องปล่อยนะครับ เนื่องจากมันเป็นงานนะครับ เพื่อเราจะเอามาใช้หนี้นั่นเองนะครับ <laughs> ติดลบ 200 ดอลเยี่ยมได้แล้วฮะ request เรากลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ตังเรามี 200 กว่าโอ้สบายนะครับ สบายใจเบิ่มนะครับ ไปอีเวนต์กันดีกว่าครับ นะแต่ว่า <laughs> อันนี้ Subscribe จะลดนิดนึงนะครับนะ เนื่องจากว่าความน่าสนใจมันต่ำมากนะครับ เราอาจจะยังไม่ค่อยมี skill ในการ cast walkthrough นะครับ เราจะต้องทำ gameplay นะครับ เพื่อเราจะได้ยอด Subscribe ที่มากขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้เราเก่งที่จะทำ gameplay มากกว่า walkthrough แน่นอนนะครับ เราต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มนะครับ โอเค ซื้อของขวัญให้เธอหน่อยนะครับ เบลล่านะครับ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ แล้วก็ hug เธอเข้าไปเลยฮะ hug กันจะได้ไหมอยากจะกอดอยากจะกอด โอ้ยไม่ได้เจอกันนานมันต้องอย่างงี้สิครับนะ จีบหน่อยจีบหน่อย จีบหน่อยไอ้ ยิ้มเย้มแจ่มใสกันอ่ะคุยไปด้วยครับ เป็นยังไงบ้างเธอ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานมากเลยเนี่ยโอ้ยฉันรู้สึกดีมากเลยค่ะเนี่ยอุ้ยช่วงนี้นี่ฉันมีความสุขมากเลยที่ไม่ได้เจอหน้าเธอ หมายความว่ายังไง <laughs> เอาอีกแล้ว skill นะครับ โอ้โหเขาเพิ่งแบบเป็นเลเวล1มากเลย เขาจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
Mhm.
วะซ่า ทำได้ด้วยเหรอ
Ah. Mhm.
จัดไปฮะ
Mhm.
interview ไปฮะ
Uh-huh.
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ฮะ interview แม่ง
Mm. Oh.
ติดเนี่ย cast ด้วยไม่เป็นไรฮะ ใส่เข้าไปดีครับ อย่าไปกลัวฮะ เราเสียตังค์ได้นะครับ cutscene โอ้โห ไม่มีให้เราเลย โคตรเงิบฮะ แอดแอด วู้โอเค unlock achievement มันมา unlock achievement อะไรตรงนี้วะเนี่ย มันสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอ unlock achievement ได้ด้วยเหรอ กดไปเลยฮะ อ่ะหมดแล้วครับผม ไม่ต้องปิดนะครับ ไม่มีฉากปิดนะครับ Goodbye โอเควิดีโอ record แล้วนะครับ เราสามารถจะกลับบ้านไปเพื่อทำการ edit วิดีโอนะครับผมเรา record เรียบร้อยเราต้องถ่ายรูปด้วยฮะ ถ่ายรูปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการเก็บ EXP เราต้องถ่ายรูป เลเวล14ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยจีบอีกหน่อยนึง เราต้องจีบเธอเยอะๆครับผม กอดกันด้วยครับกอดกันด้วยครับ กอดอีกสักหนึ่งทีแล้วจีบเข้าไปอีกสักหนึ่งทีครับผม แล้วเราก็มา ask for relationship กันดีกว่าครับผมเอาละฮะเอาละฮะเรื่องความสัมพันธ์เราเริ่มขึ้นแล้วฮะ ask ไปเลยครับใจต้องกล้าฮะทำการใหญ่ใจต้องกล้า เป็นแฟนกันไหมจ๊ะน้องสาว เป็นว่ะ เป็นว่ะเยี่ยมตอนนี้เขารักเราแล้วโอ้โหมันแหลมเป็ดนะครับ รักกันแล้วนะครับ เรามานั่งกันตรงนี้ดีกว่าเบลล่า นั่งหลังๆนะครับเราจะได้แบบว่าจูจีกันได้เต็มที่ นั่งข้างกันอย่างนี้มันรู้สึกดีเพราะเราจะคุยกันได้เรื่อยๆครับผมเพราะว่าเรานั่งไกลจากคนอื่นแล้วเราก็กระซิบกระซาบกันนี่ครับไม่ได้แบบคุยเสียงดังโวยวายใส่ใครนะครับ โอ้เบลล่าหนังเรื่องนี้นี่มันแบบว่าสุดยอดมากเลยเบลล่าฉันก็คิดว่ามันสุดยอดจริงๆค่ะโอ้เบลล่าเสียงแมนมากเลยนะคะ <laughs> เยี่ยมฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะครับต้องมาดูหนังบ่อยๆแล้วนะฮะมันทำให้ไอเดียเราขึ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้หนังจบเรียบร้อยกลับบ้านกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราไปหาตังค์เพิ่มดีกว่าฮะตอนนี้เรามีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วเราสามารถจะหาใครมาอยู่เป็นเพื่อนเราได้ไหมเนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆเลยอะ Continue ไปเลยครับวิดีโอ interview นะครับผมทำไปเลยฮะ interview ใครก็ไม่รู้ interview แฟนตัวเองนะครับโอ้โหจะมีใครมาสนใจกับการ interview แฟนตัวเอง ไม่น่าจะมีนะครับ ดูแล้ว ใครจะมาสนใจเรา นะครับแต่เราก็ต้องเสี่ยงครับผมงานนี้มันต้องมีการเสี่ยงเกิดขึ้นนะครับเสี่ยงไปเลยครับเอาแค่นี้พอครับต้อง50นะครับอย่าไปซีดีครับปล่อยไปดีครับ upstairs มีอะไรครับผมข้างบนจะมีอะไร ขอขึ้นไปดูหน่อยได้ไหม อู้ข้างบนมีชั้นหนังสือ โอ้สามารถซื้อคอมได้อีกเครื่องป่ะเนี่ย ไม่แน่นะครับ อ๋ออาจจะเป็นแบบว่าที่ใช้คอม2เครื่องไงอาจจะเป็นของเพื่อนเรามา start course กันดีกว่าครับผมเราจะต้องทำการ เรียนรู้นะครับ ทักษะหน่อยนึงนะครับนะเพื่อความเก่งกาจในการ cast นะครับใช่เลยนะฮะมาเดี๋ยวมาซื้ออาหารที่แพงๆสักหน่อยครับเอาไว้กินนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องกินหลายรอบนะฮะมันเหนื่อยนะครับ โอเค15 ดอลซื้อไปเลยครับผม ไปทำงานบ้างดีกว่าครับ ทำสัก6 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวกลับบ้านมากินข้าว แล้วก็นอนครับ แล้วเดี๋ยวเรา cast เกมต่อครับผม จัดไปครับ เราควรจะแบบว่ามีความตลกนะครับอันนี้เพราะมันคูณ2กันเลยทีเดียวนะฮะ นั่นไงเป็น18นะเยี่ยมอันนี้สคริปต์เยอะนะครับเราควรจะใช้สคริปต์เยอะๆสคริปต์อันนี้เลยฮะโอ้โหแทบจะหมดแล้ว <laughs> คือแม่งใช้เยอะมากใช้ไอเดียเยอะมากครับ โอ้โหขออันถูกๆหน่อยนะครับ นะไม่ต้องใช้ไอเดียเยอะมากก็ได้นะครับมันเยอะเหลือเกินครับ มันเยอะจนเราจะไม่เหลือใช้อันหน้าแล้วครับท่านผู้ชม โอเคครับผมไปขโมยวิดีโอเขาแม่งเลยฮะ โอ้โหเต็มฮะหมดแล้วครับผม นะ ไม่พอแล้วครับเราต้องเน็กอย่างเดียวแล้วฮะจบนะฮะ cast ได้แค่นี้ครับ ทีนี้เราต้องหาเวลาไปคุยกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างแล้วแหละ นะเพราะว่ามันจะทำให้เรา level up นะครับถ้าเกิดเราทำตามภารกิจซึ่งตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ทำตามภารกิจเลยครับ เดี๋ยวต้องทำสักหน่อยครับโอ้โหโคตรเร็วอะ คือตอนนี้เราน่าจะมีแบบเขาเรียกว่าไงอะเป็น skill ในการคุยแบบทำให้เราแบบถูกใจครับเฮ้ยทำให้คนถูกใจเราง่ายขึ้นนะครับ เอาผมก็ลืมอ่านเลยเมื่อกี้โอ้โหพลาดแล้วครับไปรับเกมอะไรมาก็ไม่รู้ครับ นะไม่รู้เป็นเกมของอะไรด้วยโอ้โหลืมอ่านนะงานเงือบฮะ โอเคเราไปผูกความสัมพันธ์กับเพื่อนๆก่อนดีกว่าครับผมแล้วเดี๋ยวเราต้องมา cast เกมที่เขาสั่งเรานะครับ ขอให้ไม่ใช่ไอ้นี่ก็พอฮะ มันใช่หรือไม่ฮะต้องมาดูครับอย่าเป็น Xbox โอเคอันนี้น่าจะได้อยู่ครับโอ้โห100ด้วยโหเกมที่เขาจ้างเรา cast ตอนนี้มันแบบมันเยี่ยมอะฮะ มันเยี่ยมไปเลยครับผมมันเป็นเกมที่แบบยอดนิยมด้วยนะครับนอกจากยอดนิยมยังไม่พอนะครับยังแบบว่าดาวเต็มอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำเลยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะถนัดหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาบอกให้เรา ทำการ cast เป็นอีกแบบนึงนะครับ นะน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถทำได้ไหมแต่เราก็ต้องลองดูครับนี่เป็นการ cast ครั้งแรกนะครับในแบบ 1ST นะครับ นะเป็นครั้งแรกเลย First Play มาก เอาแค่นี้ก่อนนะ ขอเหลือไอเดียไว้ใช้หลังๆด้วยนะครับนะ โอ้โห มีไม่มีตรงแล้วฮะตอนนี้ เริ่มไขว้เขวเอาอีกแล้วไม่มีอีกแล้วโอ้ยทำไมยากเย็นขนาดนี้ โอเคครับผมสัญลักษณ์ไม่ค่อยจะตรงเลยเยี่ยมอันนี้ตรงอยู่ครับ และปิดท้ายครับผมไม่พอครับผม เงิบมากนะครับมีอีเวนต์อีกแล้วฮะอีเวนต์นี้เราต้องไปครับผม เพราะว่ามันทำให้เรา EXP ขึ้นนะฮะอีเวนต์ เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตไปทำงานบ้างอะไรบ้างครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาเสียตังค์ให้กับการจ่ายค่าลิขสิทธิ์ครับ นะ เราต้องทำงาน เพื่อมาจ่ายลิขสิทธิ์ <laughs> โคตรแย่ครับ ตอนนี้ตังเราค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว ทำการโปรโมทแม่งเลยครับ ฟาบเข้าไปครับ โปรโมทแม่ง2อันเลยฮะ โอ้โห ตอนนี้ชิวๆครับ โชว์ result อุ้ย รวย รวยเอา รวยเอา อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้ฮะ คลิกแม่งเลยฮะ เย็ดเค up เอา up เอาฮะ วันนี้จะแสน sub แล้วครับท่านผู้ชม เรียนสักหน่อยดีกว่า ก่อนไป Presentation นะครับ เราก็ทำการเรียนสักหน่อย Level up ไปอีกแล้วครับ ตอนนี้ขอเน้นทักษะทางด้านพูดคุยนะครับ เพื่อเราจะได้มีคนมา collab เราได้นะครับสำหรับวันนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ แล้วเรามาเจอกันใน part หน้านะครับ ตอนนี้กำลังรุ่งเรืองแล้วนะครับ มาดูกันว่าชีวิตของผมเนี่ยจะขึ้นล้าน Subscribe ได้เมื่อไหร่นะครับ นะยังไงก็ขอบคุณที่ตามชมนะฮะจนถึง part นี้นะครับ ยังไงก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลยอย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
มันเป็นอะไรที่เหงาเหนียวเปล่าเปลี่ยวเหงาเหนียว เป็นแมวเหรอเหงาเหนียวนะครับ มันเป็นอะไรที่เหงาหงอยมากนะครับผม ซึ่งทำไมมาเล่นคนเดียวอะเหรอ ก็เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างเหมือนชาวบ้านเขาอะครับ ก็เลย แอบมาเล่นคนเดียวก็ได้นะครับ นะ น่าเศร้าอะที่จริงแบบโดนเพื่อนทิ้งหมดนะครับ ไม่อยากจะพูดความเศร้าเล่าความเท็จนะครับผม
โย่
เพราะมันเป็นความเท็จครับ <laughs> พูดอะไร